แอ๊บจิ้นหมูของดีเมียงน่านมาแหมแล้ว คนใดบ่เกยกิ๋นนี่นะ บ่ได้ครับเน่อนี่ บ่ได้ ของดีของเด็ดกำแล้ว แต่ก็ว่าแต๊ว่าดี ถ้าไปซื้อต๋ามกาดนี่ มันจะนั่นน้อยเนาะ มันจะเป๋นแอ๊บไข่ เหียบางเตื้อนะ จะมีจิ๊น <laughs> แต่ก็มีก้าไข่เนาะ เปิ้นใส่ไข่หลายนะ ลดต้นทุนอี้นะ แต่ว่าก็เข้าใจ๋อยู่เนาะ เฮาเยียะกิ๋นคนเดียวแค้นกั๋นเนาะ เยียะกิ๋นคนเดียวก็ใส่เต็มตี้แต่จิ๊นนั่นนะ ไป อันวันนี้แลงนี่ผมปามาแป๋งหื้อกำเนาะ แอ๊บจิ้นหมูหม้อๆ นะ ใส่จิ๊นหลายๆ นะ ไข่น้อยๆ ปอเนาะ <laughs> มา ก่อนอื่นเลยเฮาก็ไปผ่อเคี่ยงผ่อครัวมาเหียก่อน เคี่ยงครัวมันก็บ่มีหยังหลายครับเนาะ ก็จะมีพวกฮากผักป้อม ข่า จะไคร้ หอมเตียม หอมแดง พริกแห้ง แล้วก็ขมิ้น ก็ว่าผงขมิ้นก็ได้ครับเนาะ แต่ถ้าว่าคนใดฟังบ่ตัน ฟังบ่ฮู้เรื่องมันก็ย้อนไปผ่อ เลื่อนไปผ่อตะกี้ตี้ผมขึ้นหื้อตางขวามือตางบนนั่นนะ ผมพิมพ์หื้อเรียบร้อยแล้วเนาะ <laughs> จะได้แล้วใจ๋ จะได้อ่านออกเนาะ ไป หลังจากตี้ได้เคี่ยงได้ครัวอย่างเสร็จเรียบร้อย กำนี้เฮาก็จะมาผสมมาสูนกั๋นเนาะ มาโซะสูนกั๋น เฮาก็จะเอาหมูบดหมูสับนำลงไปก่อนเลย แล้วก็พริกตี้เฮาตำไว้ตะกี้นะ ตวยก้นลงไปแหม แล้วก็เรื่องของก๋านปรุงรสนี่แต๊ก็จะใส่เกลือ ผงปรุงรส ชูรส สามอย่างเต้าอี้เนาะ หลังจากตี้ปรุงรสเสร็จเรียบร้อย มันก็กำนี้ก็จะใส่หมู่ผักจี แล้วก็ใบบ่ากิ้วหั่นฝอย แล้วก็สุดท้ายก็จะเป๋นไข่เนาะ ไข่ไก่ ไข่เป็ด ได้หมด แต่ว่าอันไข่นี่นะจะใส่หลายหมอกใดแล้วแต่เลยครับเนาะ แต่เฮาก็ผ่อตี้ปริมาณหมูเฮาตวย ถ้าหมูเฮาหลายเฮาก็ใส่หลายไปต๋ามนั้นนะเนาะ แต่ว่าบ่ใจ้ใส่หลายล้ำเหลือนะ ใส่หลายบ่จีล้ำนะ ไข่นี่นะ อันตี้ผมเยียะนี่แต๊หมูประมาณเกิ่งโล บ่เถิงเกิ่งโล ประมาณ 400 กรัม แล้วก็ไข่สองหน่วยสองแก่นปอแล้ว แล้วก็อันตี้ผงส้มๆ นี่แต๊เป๋นผงขมิ้นครับเนาะ ตะกี้ผมลืมใส่ <laughs> แล้วโพดเพ่เราบ่จีดีแล้ว แล้วลืมนะ ตี้แต๊เปิ้นก็ตำสูนแต่ในครกปู้นแล้วครับเนาะ เนี่ยครับ หน้าต๋าของแอ๊บจิ้น หน้าต๋ามันก็จะเหมือนไส้ของหยัง ไส้อั่ว ไส้กรอกจิ๊นนั่นน่ะ อย่างเดียวกั๋นเลย แต่แค่ว่าเฮาจะมาห่อมาแอ๊บในใบต๋องอี้บ่ได้ ช่วงนี้แต๊ก็จะไปฟั่งก้ายเมนูตี้ว่ามีใบต๋องเตี้ยครับเนาะ เมินนานไหนได้ปะเตี้ยเนาะ หลังจากตี้คลิปก่อนนั้นแต๊เป๋นห่อนึ่งไก่ รอบนี้แต๊เป๋นแอ๊บจิ้น รอบหน้าจะเป๋นหยังจ๊ะเนาะ บ่ล่างเป๋นนั่นเหียก้าหยังก็ <laughs> ข้าวกับจิ๊นเนาะ อาจจะเหมาะแต๊เนาะ สักวันสักวัน มา มาโอ้เมาลมอยู่หั้นเนาะ เฮามาแป๋งแอ๊บจิ้นกั๋นต่อดีกว่า ก๋านห่อแอ๊บจิ้นนี่มันก็บ่จีได้ยากเหมือนห่อนึ่งไก่นะมีนะ เฮาก็แค่ตบปุ้นตบเพ่เยียะหื้อมันแปบๆ แบนๆ เหีย แล้วก็เสร็จแล้วก็มาจิ้มเคี้ยวกั๋นลัดเหีย ก็เต้าอั้นนะ เสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบ ใผจะเอาไปปิ้งไปจี่ไปอบไปเยียะจะใดก็ได้เนาะ หื้อมันสุกๆ แต่ถ้าว่าคนใดมีหม้ออบหม้อทอดเจื้อผมนี่ก็ใจ๊ไฟ 150 องศา ประมาณเกิ่งชั่วโมงก็ได้กิ๋นนะเนาะ บ่จ๋ำเป๋นต้องไปพกไปใจ๋ไปฟื้นไปปี้มันนะ ละไว้หั้นนะเนาะ ยามมันตึงสุกคนเดียวมัน เนี่ย ผ่อกามาสมผลงานเฮากา ปะดะ ขวัญจุ้งๆ เนาะ อย่างคือเลยเนาะ เมนูนี่ เอาแต๊ๆ นะ ถ้าไปซื้อต๋ามกาดนี่บ่จีมีเนาะ ถ้ามีก็จะแอ๊บปุ้นกา ประมาณ 50 ปุ้นเนาะ จี <laughs> ตุ้ยๆ จะนี่ นี่ แล้วก็เฮามาบิมาสมผ่อตางในมันก็ว่าจะสุกบ่สุกมาเจื้อผมเต๊อะ ปะดะ ผ่อดู ว่าเด้งดึงๆ เหมาะขนาด มา กำนั้นก็บ่ถ้ากึ๊ดเยียะหลายเนาะ อันเซินข้าวนึ่งฮ้อนๆ มานี่ ยักมันเป๋นติ้นให้ก่อนนี่ จะได้กีบง่ายหน่อย <laughs> ว่าจู้นมาเลย ตะ นี่ขนาดบ่ได้เข้าปากเตื้อนะ ซาบกลิ่นสมุนไพรแตงดังงาดๆ ไปนะ ว่าก็มันตึงเน็ตแต๊เมนูนี่ เนี่ย ถ้าจะหื้อกิ๋นดีกิ๋นง่ายนะ เฮาต้องยัก เอามือยักหื้อมันเป๋นติ้นให้ก่อน มันจะได้กีบมาง่ายหน่อย กับเมนูนี่นะ สามารถแต่งเมนูไส้อั่วไส้กรอกจิ๊นได้เลย ถ้าคนใดขี้คร้านเอาไปยัดใส่ไส้นะ นี่ ห่อตองกับเดียวนะ ง่ายดี เออ เนาะ ว่าจะยั้งนะวันนี้ <laughs> เอาหน่อยไปเนาะ เหมือนละบ่ได้โบกสะเลนะ มา สักโบกสะเลผม อึ๊ย มันต้องว่าบว่างๆ ก็ลองเยียะลองแป๋งมาครับเน่อ แอ๊บจิ้นหมู